จะมีความฝืดดีกว่าอย่างเงี้ยมันจะแบบดีกว่าไอ้ยางที่ปกติ
คมเนี่ยก็ได้มีการนำยางพารามาใช้ ตั้งนานแล้ว แล้วก็มาเป็นตัวอย่างแล้วก็ เล่าให้ดู งานวิจัยการเอา truck factor เนี่ยสูงงั้นโอกาสที่การ ทำลายน้อยกว่า ที่ ยางทั่วไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ
กระทรวงคมนาคมเองเนี่ยก็ได้มีงานวิจัยและมีการทำ มาพอสมควรนะฮะคือจะมี2รูปแบบรูปแบบแรกเป็นการฉาบผิวด้วย slurry seal ก็คือเอายางพารามาผสมกับยางมะตอยแล้วก็มีพวกหินเล็กๆเนี่ยเอาไว้ฉาบผิวหน้านะครับซึ่งเราทำเยอะๆมาในช่วง 2-3 ปีหลังนะครับก็จะทำให้คุณภาพถนนนี่ดีขึ้นมีการลื่นที่น้อยลงนะมีความเสียดทานที่มากขึ้นใช้อยู่ในหลายหลายพื้นที่แล้วนะครับแล้วก็จะเพิ่มปริมาณการใช้ให้มากขึ้น